ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรามารีบเข้าสายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> แอดเอ็มดูเครื่อง สายต่อไปนะฮะสายของพี่เอ๋ชบาแก้ว วันนี้จะมากับเรื่องราวของยายจ๋าหนูขอโทษ เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้องของพี่เอ๋นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้าน ในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะไม่บอกจังหวัดด้วย ผ่านมาแล้วด้วยกัน 14 ปีฮะพี่เอ๋อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีค่ะน้องตั้ม
มาพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อร่วมๆ 14 ปีนะฮะจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะเรื่องของรุ่นน้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคำพูดบอกว่ายายจ๋าหนูขอโทษนี่เกิดอะไรขึ้นฮะพี่เอ๋ฮะ
ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอขออนุญาตทักทายอีกรอบแล้วกันนะคะ
จ้ะ
ขออนุญาตสวัสดีน้องตั้มแอดมินของ The Shock นะคะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในห้อง stream สดแล้วก็ที่ฟังย้อนหลังด้วยนะคะ เรื่องที่พี่เอจะเล่าในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของน้องแจนนะคะเป็นเรื่องของน้องแจนฝากเล่ามาพี่เออาจจะ ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวของน้องแจนเลยได้ไหมเอ่ย
โอ้ยสบายได้เลยครับพี่
นะคะ
อ่า
โอเคเพื่อว่าเราจะได้เล่ากันแบบลื่นๆเนาะโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะคะ
อืม
เรื่องนี้คือผ่านมาแล้วประมาณ14ปีตอนนั้นนะคะพี่เนี่ยมีเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วคนนึงชื่อว่าน้ำผึ้ง บ้านพี่กับบ้านน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่สนิทกันมาก ตัวพี่เองนะคะจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่ส่วนใหญ่อ่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะ มีอาชีพที่ขับรถไปขายของที่ต่างจังหวัด แล้วเวลาที่พ่อกับแม่ไปต่างจังหวัดเนี่ยตัวพี่เองอะค่ะจะต้องมานอนที่บ้านผึ้ง ซึ่งบ้านผึ้งเองเนี่ยเขาจะอาศัยกันอยู่มีแค่ประมาณ3คนบางทีก็4คนก็คือจะมีน้ำผึ้ง ยายทวด
อืม
แม่ แล้วก็พี่สาวอาจจะมาบ้างหรือก็นอนบ้างไม่นอนบ้างนะคะ ในตอนนั้นนะคือเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าพี่จะไปนอนที่บ้านผึ้งเนี่ยบ่อยมากๆที่บ้านผึ้งเนี่ยจะมียายทวดท่านหนึ่งท่านน่ารักมากอายุ80กว่าแล้วนะแต่แกแบบ
อืม
ดูแข็งแรงแล้วสวย เป็นคนที่รักสวยรักงามมากน้องตั้มเขาจะไว้ผมยาวแบบยาวถึงก้นเลยอ่ะ
โอ้โห ยาวมาก
ค่ะแล้วผมเขาเนี่ยเป็นสีขาวหมดทั้งหัวเลยนะ เราก็โอ๊ยตายแล้วคุณยายน่ารักเวลาที่เราไปอ่ะ พี่เอ๋ก็จะชอบไปเล่นผมแกไปหวีผมถักเปียหรือไม่ก็จะเอามาทาบกับหัวตัวเองเหมือนกับผมตัวเองยาวอะไรประมาณนี้เพราะตอนนั้นน่ะเราเรียนอยู่ผมเราก็จะสั้นแค่ติ่งหูถูกไหมคะ
อืม
ทีนี้ไปไปมามาก็จะอยู่กันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะช่วงกลางวันตอนที่เรียนอยู่ อยู่ดีๆอะน้ำผึ้ง ได้กลับบ้านไปตอนบ่าย
อืม
เราก็เอ๊ะทำไมเพิ่งกลับไปเราก็ยังไม่ได้ถามอะไรมากก็พอเจอครูถามครูว่าทำไมน้ำผึ้งได้กลับบ้านไปคะ ครูบอกว่ายายของน้ำผึ้งเสียชีวิต
อ้าว
เอ้าเราก็อุ๊ยด้วยความที่ว่าเราอยู่กับคุณยายอ่ะอยู่ด้วยกันมาเหมือนกับว่าเป็นยายของเราอะค่ะเราก็รู้สึกเสียใจนะ แต่พอตกเย็นปุ๊บ โอเคพี่เนี่ยก็ไปกับพ่อกับแม่ไปที่บ้านนี้แหละบ้านของพึ่งเขาก็เตรียมจัดงานกัน แต่ว่าตอนนั้นนะคะร่างของคุณยายอ่ะยังไม่ได้ใส่โลงนะ
อืม
เพราะว่าโลงศพเนี่ยยังมาไม่ถึงเหมือนกับว่าสมัยก่อนมันไม่ได้หาได้ง่ายไม่ได้หาได้เร็วเหมือนแบบนี้อะค่ะ
อืม
ร่างของยายอ่ะก็จะต้องนอนอยู่บนเตียงซึ่งเหมือนแคร่ไม้
ครับ
นะคะบ้านของพึ่งเนี่ยจะมี2ชั้น
อือฮึ
พี่เนี่ยก็พอเดินเข้าไปถึงงานปุ๊บเราเห็นคือเราก็ด้วยความเสียใจอ่ะเรากับพึ่งอ่ะก็เลยเดินเข้าไปกอดร่างของคุณยายแล้วร้องไห้ คือแบบรู้สึกแบบ มันเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง จนแม่ค่ะแม่ของพึ่งอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าไม่เอาลูกอย่าไปกอดร้องไห้แบบนั้น
อืม
เดี๋ยวน้ำตาเนี่ยไปโดน ร่างยายแล้วยายจะเป็นห่วง
อืม
แกจะไปไหนไม่ได้ เราก็โอเคโอเคด้วยความที่กลัวที่จะเป็นเหมือนที่คุณแม่พูด เราก็โอเคลุกมาเจ้าพึ่งก็ลุกมาแต่พึ่งนี่คือเสียใจมากๆแล้วคืนแรกอะค่ะในการสวดศพ ก็ผ่านไป แล้วร่างของคุณยายเนี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ครอบด้วยมุ้ง
อืม
ค่ะเหมือนมุ้งสายบัวนะคะ
ครับ
ทีนี้เขากันพวกแมลงกันอะไรไว้ แต่ว่าคืนนั้นนะคะตั้ม พี่จะต้องนอนที่บ้านพึ่งด้วย
อือฮึ
เพราะว่าพ่อกับแม่พี่ต้องไปต่างจังหวัดไปขายของ
ครับ
โอเค เราก็ทำทุกอย่างให้เหมือนปกติเหมือนตอนที่เวลาที่คุณยายอยู่ พี่กับพึ่งเนี่ยก็จะปูเสื่อนอนอยู่ข้างเตียงของคุณยาย ซึ่งตอนนั้นนะศพคุณยายอยู่บนเตียงนะ แล้วตัวของแม่พึ่งเนี่ยเขาก็ขึ้นไปนอนบนชั้นสอง ทีนี้ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงมันนอนอยู่กันไปนอนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งค่ะดึกตอนไหนพี่ไม่รู้นะ พี่ได้ยินเสียงดัง
อืม
เอ๊ะ เหมือนมีลักษณะเหมือนมีคนเนี่ยขยับเตียงเหมือนเคลื่อนไหวอยู่บนเตียงยายอ่ะ
อืม
แล้วเราก็เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ยายหรือเปล่าพยายามไม่คิดแต่มันก็นึก ทำใจไม่ได้อ่ะ เราก็ข่มตานอนหลับตาปีเลย สักแป๊บหนึ่งมันดังขึ้นอีกค่ะ
หือ
คราวนี้มันดังถี่กว่าเดิม ก็เลยตัดสินใจเลยเอาวะ ลืมตาดูเลย มันคืออะไร ทำใจดีสู้ผี พี่ก็ค่อยๆลืมตาแล้วหลีตามองไปที่ปลายเตียง สิ่งที่พี่เห็นในตอนนั้นน่ะ มันเป็นร่างของคนสีดำๆ นั่งอยู่ตรงเตียง
อุ๊ย
พอเราเห็นปุ๊บเราก็ เฮ้ยใครอะ พอเราเพ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ มันคือเจ้าผึ้ง
ผึ้ง
ผึ้งขึ้นไปนั่งอยู่บนเตียงของยาย
อ้าว
พี่ก็ตกใจพี่ก็เรียกไอ้ผึ้ง ไอ้ผึ้งได้ยินเสียงพี่มันก็ตกใจไอ้แจนจะเรียกทำไมกูตกใจหมดเลย เราก็เลยถามว่าแล้วมึงอะขึ้นมานั่งบนเตียงทำไมเราก็พูดอย่างนี้แจนบอกไอ้ผึ้งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็น
เออ
มันก็มุดลงไปข้างล่าง ใต้เตียง
อืม
มันบอกว่า แจน มึงมาช่วยกูหน่อยมึงช่วยจับแมวหน่อยไอโอเลี้ยง พี่ก็อะไรวะไอโอเลี้ยงทำไม
เออ
มันคือแมวที่ไอ้ทวดเนี่ย เลี้ยงเอาไว้
อ๋อ
มันอายุยังเด็กอยู่อะตั้ม
ครับๆเนี่ย
แค่ประมาณ 3-4 เดือน ตัวไอ้โอเลี้ยงอ่ะ มันไปมุดเล่นอยู่ใต้เตียง แล้วพี่ก็ก้มลงไปในตอนนั้นที่พี่ก้มไปใต้เตียงอะค่ะตัวของเจ้าผึ้งเนี่ยอยู่ตรงหัวเตียงนะ ปรากฏว่าผมของยายทวดอะที่โดนมัดเกล้าเอาไว้บนหัวมันหลุดลงมาที่พื้น
อ้าว
แล้วเจ้าโอเลี้ยงอะมันไปเล่นไง
อุ๊ย
เพราะว่าตอนที่มันอยู่อะมันชอบเล่นผมของคุณยาย
อือๆๆ
ไอ้เจ้าผึ้งเห็นมันก็จะเอามือตะครุบจับ ไอ้เจ้าแมวมันก็วิ่งกระโดดหายวุบไป แล้วก็เฮ้ยทำไงกันดีอะ ไอ้ผึ้งมันก็โมโหแบบหงุดหงิดหงุดหงิดเราก็เลยบอกว่าผึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลุกขึ้นมาก่อนออกมาก่อน แล้วก็บอกว่าทำไงดีอะแจนกูกลั
เออ
วว่า ถ้าเกิดว่าเลี้ยงอะ มันกระโดดทำยังไงมันพูดอย่างนี้
โอ้กระโดดข้ามยายเลยนะ
พี่ ใช่แล้วพี่อะรู้ไงว่าไอ้ผึ้งมันจะพูดอะไร
<chuckles>
พี่เลยบอกหยุด ผึ้งหยุดไม่ต้องพูด
อืม
มึงระวังอย่างเดียว อย่าให้ไอ้เลี้ยงของมึงอะ กระโดดไปชนตะเกียงล้มละกัน
อา
เพราะถ้าเกิดล้มอะที่โดนมุ้งไฟไหม้ทำยังไง
เออ
แต่จริงๆอะใจพี่อะรู้พี่ก็กลัวอย่างที่มันกลัวนั่นแหละ
อืม
พี่ก็เลยพอพอพอนอนเถอะเดี๋ยวก็เช้าแล้ว
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจล้มตัวนอน ก็ปล่อยให้ผมคุณยายอยู่อย่างนั้นไปก่อน ทีนี้พอนอนไปนอนมาค่ะก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักอยู่อย่างเงี้ย
หือ เอาแล้ว
เราก็เอาละ ไอ้เลี้ยงแน่เลยมันมาเล่นผมยายแน่เลย พยายามข่มตานอนจนพี่เนี่ยเคลิ้มหลับไป
อืม
แล้วก็มาสะดุ้งตื่น เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างผ่านหน้าพี่อ่ะเหมือนกับเป็นเส้นผมอ่ะ
อุ๊ย
วืบลากจากหน้าพี่ไปอ่ะ พี่ก็เฮ้ย อะไรอ่ะ เราก็ไม่ลืมตา สักแป๊บหนึ่งเอาอีกแล้วผ่านปื๊ดไป ตัดสินใจเลยค่ะเอาวะเอาไงเอากัน ไม่ใช่ผมไอ้ผึ้งแน่เพราะสองคนเนี่ยผมสั้น พอผ่านครั้งที่สามพี่เอามือจับเลยน้องตั้ม
ปับ
มันคือเส้นผม
เฮ้ย
100% พอจับได้ว่าเป็นเส้นผมพี่เลยลืมตาดู ปรากฏว่า ไม่มีเส้นผมบนหน้าพี่
แต่
แต่
เออ
พี่เจอว่าไอ้เลี้ยงอ่ะ มันนอนฟัดกิ้งตีลังกาอยู่ตรงผมยาย ด้วยความที่ว่าโอ๊ยเอายังไงดีวะกลัวก็กลัว พยายามข่มตานอนจนหลับ พอหลับไปเสร็จ เราก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ พยายาม ไม่คิดอะไรหลับไปสนิทบ้างสะดุ้งบ้างเพราะมันมีเสียงไอ้เลี้ยงตลอดเวลา
ครับ
จนมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าน่าจะใกล้เช้าแล้วอะค่ะ พี่ก็ตื่นขึ้นมา มองไปใต้เตียง แต่สิ่งที่พี่เห็นตอนนั้นอะตั้ม พี่เห็นว่าเท้าคู่หนึ่งยืนอยู่ข้างเตียงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้ย
มันเป็นเท้าที่มีสีดำๆอะ เหมือนหนังติดกระดูก
โอ๊ยเดี๋ยวนะแสดงว่าพอพี่ก้มลงไปเนี่ยพอมองลอดใต้เตียงไปเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยคือพี่เห็นว่ามีเท้าดำๆแห้งๆยืนอยู่
ใช่
โอ้ย
มันยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งจากที่เรามองอ่ะ พอพี่เห็นแบบนั้นพี่ก็เฮ้ย ทำใจแข็งเท้าใครวะ ใครมายืนอยู่หรือเปล่า พี่ก็จ้องพี่จ้องอ่ะพี่ลุ้นว่าไอ้เท้าคู่เนี้ยมันจะเดินไปจากไหนเดินมาหาเราหรือเปล่า เราก็จ้องตาเขม็งสักพักหนึ่งอะค่ะไอ้เส้นผมของคุณยายอะ มันค่อยๆเหมือนโดนสาวขึ้นน่ะตั้ม
อุ้ย
พี่ก็เฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่เป็นเด็กแก่นด้วยอยากรู้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้น ลุกขึ้นอีกรอบเลย นั่งจะมองเลยว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้วสาวผมแม่ สมผมยายขึ้นหรือเปล่า
สาวอ๋อ
พอพี่กระดกหัวขึ้นมองอะตั้ม บนเตียงไม่มีใครยืนอยู่เลยตรงนั้น
โอ
แล้วพี่ก็ก้มลงไปอีกรอบนึงแต่มีเท้าคู่นั้นยังอยู่
้ ครับ
แล้วมันก็ปรากฏมือคู่หนึ่งอะค่ะ ยืดลงมาตรงหัวตรงผมที่ร่วงอะเอามือจับผมสาวขึ้นสาวขึ้น โอ้โหพอพี่เห็นแบบนั้นคือตอนนี้ไม่เอาแล้ว
โอ้
คลุมโปงเขย่าไอ้ผึ้งเขย่าเขย่าทุกอย่าง มันไม่รู้สึกตัวเลยตั้ม พี่นอนพูดง่ายๆอ่ะเหมือนฉี่จะแตกอ่ะคลุมโปงเหมือนแบบสั่นสั่นเลยอ่ะ ทีนี้ตอนนั้นน่าจะใกล้เช้าอยู่แล้วแม่ค่ะแม่ของผึ้งอ่ะมาปลุกพี่กับผึ้งให้ตื่นเพื่อไปช่วยงานพอแม่มาจับตัวพี่ได้โอ้โหพี่ร้องกรี๊ดแล้วก็แบบลุกขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็รีบเล่าทุกอย่างให้ฟัง
ครับ
แต่แม่กับผึ้งอ่ะ เขาเหมือนกับไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่พี่เล่าอ่ะ
นิ่งๆเลย
ใช่เขาดูนิ่งมากเราก็
เออ
เอาไงดีวะแล้วพี่อ่ะจะต้องนอนที่นี่อ่ะจนถึงงานศพเสร็จอ่ะ
อืม
เพราะว่าพ่อกับแม่พี่ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่
ครับ
เราก็โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
โลงก็ยังไม่มาโอ้
ไม่ ใช่โลงก็ยังไม่มาทีนี้อ่ะพยายามไม่คิดอะไรมากเราก็ลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่าไปช่วยงานไปช่วยล้างนู่นล้างนี่เพราะว่าแม่เนี่ยเขาจัดงานที่บ้านนะคะเพราะว่าคุณยายเนี่ยรักบ้านหลังนี้บ้าง พอช่วงบ่ายอะค่ะโลงศพมาแล้วน้องตั้มโอเคสบายใจ
อา มาแล้ว
ตั้งศพเรียบร้อยไอ้เจ้าผึ้งมันก็เศร้าร้องไห้เหมือนเดิม แต่ มันร้องไห้น้อยกว่าวันแรก
อืม
เราคิดว่าโอเคผึ้งคงทำใจได้แล้ว ก็ช่วยงานแม่ไปค่ะคืนที่สอง สวดเสร็จปุ๊บทุกคนกลับบ้าน เพราะผึ้งเนี่ยมีญาติน้อยมากน้องตั้มส่วนใหญ่คนที่มาก็คือจะเป็นคนที่อยู่ระแวกนั้น
อืม
พอเสร็จสวดคืนที่สองทุกคนแยกย้ายกันกลับ
ครับ
พี่ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมกับผึ้ง
อืม
แต่ว่าคืนนี้ค่ะ ไม่มีศพยายอยู่บนเตียงแล้วถูกไหม
อืม
แต่เจ้าผึ้งพิเรน ขอนอนบนเตียงยาย
โอ๊ยผึ้ง
มันชวนพี่นอนพี่บอกพอไม่นอนกูขอนอนข้างเตียงที่พื้นนี่แหละมึงนอนไปเถอะ
เออ เออๆ
ทีนี้ไอ้เจ้าผึ้งเนี่ยมันลากเตียงเนี่ยไปอยู่ด้านข้างของโลงศพเลยนะตั้ม
โอ้ครับ
พี่อ่ะก็ต้องตามมันไปนอนอยู่ข้างๆด้วยความที่ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวอ่ะแต่ก็ต้องอยู่กับเพื่อน อ่ะคืนนั้นก็โอเคพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมนอนไป แล้วด้วยความที่ว่าพี่เนี่ยอาจจะเพลียเพราะว่าคืนแรกมันไม่ได้หลับสนิทน่ะ
อืม
พี่ก็ผล็อยหลับไป แต่ว่าพอกลางดึกพี่รู้สึกปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ แต่มันยังมีความโชคดีนะน้องตั้ม เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่นอกบ้าน
อืม
มันอยู่ในตัวบ้าน
อา
เราก็โอเคไม่เป็นไรเข้าได้ปล่อยให้ผึ้งหลับไปมันอาจจะเสียใจจนเพลีย
อืม
พี่ก็ลุกขึ้นเลยค่ะ จากพื้นหันไปมองไอ้เจ้าผึ้ง ไอ้ผึ้งเนี่ยมันเอาไอ้เจ้าเลี้ยงเนี่ยเข้าไปนอนด้วยบนเตียง
อืม
เราก็มองด้วยความเอ็นดูเนาะไอ้ผึ้งมันก็เขี่ยผม ไอ้เลี้ยงอะเขี่ยผมผึ้งเล่น
อืม
เราก็โอเคไม่สนใจเดินเข้าห้องน้ำไป
แมว อาเดิน
พอเข้าห้องน้ำเสร็จค่ะ พอเปิดประตูออกมา พี่สะดุดนิดนึงอึ้ง มันมีกลิ่นหอมๆอะค่ะเหมือนกลิ่นแป้งของยายทวดอะ ที่แกใช้ประจำมันเหมือนกลิ่นนั้นน่ะมันมาปะทะอยู่ตรงจมูกด้านหน้าพี่เลยอะ พี่ก็เฮ้ยอะไรวะพยายามเอามือลูบหน้าตัวเองปัดปัดปัดจมูกอะเพื่อให้กลิ่นนั้นหายไป แต่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ากลิ่นนั้นมันติดจมูกหรือมันลอยมา
อืม
แล้วอยู่ดีๆอ่ะภาพของยายทวดอ่ะมันก็ขึ้นมา เพราะว่าตอนที่แม่จะเอาร่างของยายทวดอะค่ะใส่ไปในโลงเนี่ย แม่ของผึ้งเนี่ยเขาแต่งหน้าให้ยายทวดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อครับ
แล้วไอ้กลิ่นแป้งที่ได้กลิ่นนะมันก็คือกลิ่นเดียวจากที่เขาทานั่นแหละ
อุ๊ย
พอพี่คิดอย่างนั้นได้ปุ๊บภาพมันเห็นน่ะ เราก็รีบซอยเท้าเลยเกือบกึ่งวิ่งกึ่งเดินน่ะ กำลังจะล้มตัวนอนขณะที่กำลังจะมาถึงที่นอนของตัวเอง ตาพี่ก็มองไปบนเตียง ไอ้เจ้าผึ้งมันดันนั่งอยู่บนเตียง
ลุกมานั่ง
แล้วก็ทำท่าหวีผม
อืม ครับ
พี่ก็มองเฮ้ยไอ้ผึ้งมันบ้าปะเนี่ยอยู่ดีๆลุกขึ้นมาหวีผม
อืม
เราก็จะเหมือนกับกำลังจะอ้าปากพูดนี่แหละ แต่พอมองให้ดีอ่ะมันไม่ใช่ผึ้งตั้ม มันคือยายทวด
โอ้
ยายทวดนั่งอยู่บนเตียงแล้วเอาหวีสางผมตัวเองที่ยาวอยู่ถึงก้นอ่ะ พอพี่เห็นแบบนั้นปุ๊บพี่แบบกระโดดลงพื้นเลยคุมโปงคือตอนเนี้ย ไม่เรียกใครทั้งสิ้นไม่เรียกเลย พยายามหลับตาให้มากที่สุดหลับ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 ไปเราก็โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทำไงได้อ่ะเราก็แบบ นอนก็นอนอยู่ข้างโลง จะลุกขึ้นก็ไม่รู้จะลุกไปไหนจะขึ้นไปหาแม่ข้างบนก็ไม่กล้า ข่มตานอนเลยค่ะข่มตานอนจนหลับไปเลย พอเช้ามาเหมือนเดิม พี่ก็เล่าให้แม่กับผึ้งฟัง
อ้อ สองคนนี้ก็
เขาก็นิ่ง
นิ่งๆเฉยๆเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่เราก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเขาไม่รู้สึกไม่อะไรเลยเหรอ เรายิ่งเจ้าผึ้งอ่ะมันยิ่งแปลก ตั้มมันไม่ร้องไห้เลยนะมันมีความรู้สึกเหมือนกับผึ้งอ่ะมันมีรอยยิ้มอยู่ในหน้าใบหน้าเขาอ่ะ
รอยยิ้มอืม
ใช่พอคืนที่สามสวดศพเหมือนเดิม แต่ว่า
อืม
คืนนี้ แม่ไม่ให้ผึ้งนอนบนเตียงยายแล้ว
เออ หยุดเลย
แม่บอกว่าลงนอนที่พื้นเลยถ้าเกิดจะนอนบนเตียงยายแกขึ้นไปนอนข้างบน
อืม
ผึ้งก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงมานอนกับพื้น
อ้อ
เพราะว่าอยากอยู่กับยาย
ครับ
ปูเสื่อทุกอย่างนอนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคือ ไอ้เจ้าผึ้งอะค่ะมันมีถุงผ้าใบเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามืออะตาม พกติดตัวด้วย
อืม
แล้วในตอนนอนเนี่ยมันกำถุงผ้าอันเนี้ยแล้วมันก็เอามือซุกไปใต้หมอนที่มันนอน
ครับ
พี่ก็ไม่กล้าถามว่ามันคืออะไร เราก็มองแล้วก็โอเคไม่เป็นไรคืนนี้คืนที่สามแล้วคงจะไม่มีอะไรนะ แล้วด้วยความเพลียเหมือนเดิมค่ะนอนหลับไป แล้วก็สะดุ้งตื่นกลางดึก แต่ครั้งนี้พี่ไม่ได้สะดุ้งตื่นเพราะอยากเข้าห้องน้ำนะ พี่สะดุ้งตื่นเพราะว่า พี่ได้กลิ่น ของแป้งยาย
มาอีกแล้วกลิ่นแป้ง
มาอีกแล้วใช่เราก็เฮ้ย กลิ่นมาอีกแล้วอะ แล้วมันคืออะไรวะ เราก็พยายามนึก ทีนี้พี่ได้ยินเสียง ร้องไห้ ยาย ยายไม่ไปไม่ได้หรอ เราก็เฮ้ยเสียงไอ้ผึ้งนี่หว่า ได้ยินเสียงร้องของไอ้ผึ้งไม่พอ มันมีเสียงร้องแล้วพูดตอบกลับไปอีกว่า ยายไม่ไปไม่ได้ ลูกอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวยายเป็นห่วง มันถึงเวลาของยายแล้ว ผึ้งมันก็ตอบไปว่า หนูไม่อยากให้ยายไปไหนยายอยู่กับหนูได้ไหม พอพี่ได้ยินแบบนี้คือตั้มพี่ไม่ทนแล้ว พี่ลืมตาเลยเพื่อที่จะหันมาคว้าจับไอ้ผึ้งเนี่ย ให้มันลุก แต่กลับกลายเป็นว่าพอพี่ตะแคงหันมาลืมตามองมันเนี่ย ไอ้ผึ้งมันนอนตะแคงลืมตามองพี่อยู่
โอ้ย
แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือด้านหลังของไอ้ผึ้งอ่ะ มันคือยายทวดนอนกอดประกบหลังอยู่
โอ้ย
แกเอาหน้าแกทาบมากับแก้มของไอ้ผึ้ง
โอ้
แล้วผมที่มันยาวๆอ่ะมันพาดปิดด้านข้างตัวไอ้ผึ้งอ่ะ แล้วแกก็เอามือกอดแขนไอ้ผึ้งอยู่ ลืมตามองพี่ แล้วแกก็เอามือเอื้อมมาจับแขนพี่ แล้วก็พูดว่า แจน ยายฝากผึ้งด้วยนะ ยายต้องไปแล้ว โอ้โหพี่กรี๊ดขอโทษนะพี่ปล่อยฉี่ราดเลยคือตอนนั้นพี่ไม่ได้ปวดฉี่นะแต่พี่ช็อกจนฉี่แตกอะ
โอ้
แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงพี่กรี๊ด แกก็วิ่งลงมามาเขย่าตัวพี่แล้วพี่ก็รู้สึกตัว ไอ้ผึ้งกับแม่เขย่าตัวพี่พี่ก็ร้อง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  จนเหมือนกับว่าตั้งสติได้ พี่ไม่เล่าอะไรเลยเพราะพี่ไม่ไหวแล้ว แม่ก็เลยบอกว่าไปทั้งผึ้งทั้งพี่เนี่ยเอาขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปนอนข้างบนเลย พอเช้ามา พี่ก็เล่าทุกอย่างให้ฟังเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้ไอ้ผึ้งมันร้องไห้ แม่ก็เลยบอกว่า ผึ้ง ยายห่วงอะไร ยายมาหาผึ้งแบบเนี้ยยายห่วงอะไร ผึ้งมันก็เลยหยิบกระเป๋าผ้าค่ะตั้ม แล้วเดินไปที่หน้าศพ เอาไปวางแล้วก็ก้มกราบยาย แล้วมันก็พูดว่า ยายจ๋า ผึ้งขอโทษ ยายจ๋า ผึ้งขอโทษมันก็พูดอยู่อย่างเงี้ย แม่ก็เลยเดินไปที่หน้าศพแล้วไปหยิบถุงผ้านั้นเปิด สิ่งที่มันอยู่ในถุงผ้าค่ะ มันคือเส้นผมน้องตั้ม
อ๋อ
แม่ก็ตกใจเฮ้ย มันคือเส้นผมของยายทวด แม่เลยถามว่าผึ้งมันคืออะไรลูกทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผึ้งก็เลยรับสารภาพว่า ผึ้งเนี่ย แอบตัดผมยายทวด เอามาใส่ไว้ในกระเป๋าผ้า
ฮะ
เราก็เลยนึกเฮ้ย แสดงว่าคืนแรกที่เห็นว่าไอ้ผึ้งมันนั่งอยู่บนเตียงอะ
อืม
นั่นคือมันแอบตัดผมยาย
ครับ
แล้วผมมันน่ะร่วงตกลงมาเพราะตัวผึ้งเองเนี่ยเป็นคนที่มัดผมเกล้าผมให้ยายทวดอยู่แล้ว
โอ้ อืม
มันบอกว่ามันกำลังจะเก็บผมขึ้น แล้วไอ้โอเลี้ยงมันเห็นมันก็เลยมาเล่น
โอ้ครับครับ
แต่ผึ้งเนี่ยคือปิดเอาไว้ไม่อยากให้ใครรู้แม่ก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ใครสั่งใครสอน ผึ้งเลยบอกว่าก็ตอนที่พี่กับไอ้ผึ้งไปกอดร่างของยายทวดอะ แล้วน้ำตาไหลโดนร่าง แม่พูดว่าถ้าน้ำตาโดนร่างยาย เดี๋ยวยายจะเป็นห่วงไปไหนไม่ได้
อ้อๆๆ
ผึ้งก็เลยเข้าใจว่า ถ้าเกิดว่าตัดผมยาย ยายก็ต้องอยู่กับแก
อืมนี่คือเจตนาของผึ้งอืม
เขา ใช่เขาก็เลยตัดเอาใส่ไว้ โอเคพอรู้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เลยแบบเอายังไงอะแล้วคืนนี้คือคืนที่3ก็สวดทุกอย่างแต่พี่กับผึ้งเนี่ยขึ้นไปนอนข้างบนพอเสร็จงาน พอตอนเผาทุกอย่างราบรื่น แต่ว่าเอาห่อผ้าเนี้ยค่ะไปให้พระที่วัด
อา อา
พระที่วัดท่านก็เลยทำพิธี
ครับ
อะไรก็ไม่รู้นะด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ แล้วท่านน่ะก็เลยให้เอาห่อผ้าเนี่ยกลับมาพกติดตัวได้ให้ผึ้งพกได้ เหมือนกับท่านน่าจะสวดส่งวิญญาณไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าผึ้งอยากจะเก็บเป็นที่ระลึกก็ได้
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์ที่คุณยายเนี่ยมาที่บ้านนี้อีกเลย เหมือนกับแกไปสู่ภพภูมิ
อ๋อ
หมดอายุไขของแกจริง
อืมไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอืม
ๆค่ะ แล้วพี่ก็ไปนอนที่บ้านหลังนั้นบ่อยๆทุกอย่างก็สงบปกติ
อื
เนี่ยค่ะ
ม
ยายจ๋าหนูขอโทษ
โอ๊ยพี่ ชอบมากเลยอะผมไม่ได้พูดคำนี้มานานมากนะครับดี
ค่ะ
เรื่องดีมากโอ้โฮชอบขอยกเรื่องนี้ให้เป็นที่สุดแห่งปีสำหรับผมเลยพี่ยายจ๋าหนูขอโทษโอ้โฮดีชอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าย้อนไปในเรื่องเล่าเนี่ยนั่นเท่ากับว่าคืนที่พี่นอนอยู่แล้วพี่บอกว่าพี่ก้มลงไปเนี่ย แล้วเห็นว่าที่ใต้เตียงของยายเนี่ยมีเท้าคู่หนึ่งแล้วก็เหมือนมีมือกำลังหยิบอยู่นั่นเท่ากับว่ามือที่กำลังหยิบเส้นผมคือมือของผึ้ง
ไม่ใช่
อ้าวผิด
มือของยาย
อ๋อมือเป็นมือของยายจริงๆผมก็เข้าใจว่าอ๋อผึ้งไปยืนแอบอยู่ข้างหลังเตียงไม่ใช่ผึ้งเป็นยายจริงๆโอ
ไม่ใช่ผึ้งแต่เป็นยาย คือ้ผึ้งเนี่ยมันขึ้นไปนั่งเตียงตอนแรกที่พี่ตื่นมาแล้วเจอจำได้ปะ
ย เออ
นั่นคือมันตัดเสร็จแล้ว
เออ
แล้วด้วยความที่ว่ายายอ่ะแกรักสวยรักงามอ่ะ ผมแกร่วงอยู่ยังไม่ได้มีการก้าวขึ้นไง
อ๋อครับครับ
เออเหมือนแกก็คงเอาสางขึ้นไปเก็บเองอ่ะ
อืม
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออแล้วไหนจะไอ้เจ้าโอเลี้ยงอีกพี่
นั่นแหละ
เข้าใจว่าลูกแมวเวลาเห็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะแบบมีท่าทางแบบเอามือไปเกี่ยวไปเล่นไปอะไรตามสไตล์แบบแมวเด็กนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แต่สิ่งที่น่ากลัว
อ่า
พี่เอ๋นะฮะก็คือในเรื่องเนี่ยจังหวะที่เส้นผมเนี่ยที่พี่เอ๋เล่าว่าถ้าพี่เอ๋เป็นแจนเนี่ยณตอนนั้นแจนนอนอยู่แล้วเหมือนมีอะไรมาไล้ที่หน้าเป็นเส้นผมผ่านไปหนึ่ง
ค่ะ
ผ่านไปรอบที่สองและรอบที่สามท้ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เอามือจับเลยพับเป็นเส้นผม แต่พอลืมตามาปุ๊บเฮ้ยเส้นผมไม่มี
ใช่ เออ
เออเออเออน่ากลัวน่ากลัวมาก
ใช่ใช่ตอนที่พี่ได้ฟังน้องแจนคือน้อง
อืม
ได้คุยด้วยแล้วน้องแจนก็พิมพ์มาให้พี่ด้วย พี่แบบโอ้โหขนลุกแล้วพี่เป็นอะไรที่อินกับเรื่องผีคนแก่อยู่แล้วไง
ครับ
ไม่ไหวอ่ะปวดหัว
เออเออเพราะว่าในระหว่างที่พี่เอ๋เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนๆในห้องแชทก็แบบโอ้โห
อืม
แชทกันแบบเหมือนแบบเป็นเรื่องราวของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้จักอะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างที่พี่เอ๋เล่าให้ฟังเลย
ค่ะ
นะฮะแต่หลังจากนั้นก็คือสรุปท้ายที่สุดก็คือพอผ่านการเผาศพของยายทวดไปเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
คุณแจนก็ไม่เจออะไรอีกเลยที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ ยเรื่องดีมากโอ้สนุกมากขอบคุณมากครับพี่เอ๋ฮะ นะฮะมีห้อง
ขอบคุณค่ะ
นะมีในห้องแชทก็แซวมาโอ๊ยจ้ำเวอร์อะผมต้องยอมรับว่าผมเวอร์จริงเพราะว่าผมเวลาฟังเรื่องแหละผมต้องใช้สมาธิในการจินตนาการเรื่องสูงแล้วพอมันเข้าล็อกเป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปะอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ย เหมือนดูหนังผีจริงๆผมสนุกผมแบบ happy มากจนผมแบบมีอาการอะไรเงี้ยต้องขออภัยแต่คือมันคือหน้าที่ในการทำงานผมแต่ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ยกเครดิตให้กับทางด้านพี่เอ๋จริงๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่เอ
ยังไงจ๋ายังไงถ้าเกิดว่าคืนนี้ถ้าเกิดว่าเล่าผิดพลาดประการใดไม่ครบถ้วนต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ
๋ โอ้นี่ครบแล้วเนี่ยฮะมีครูบอลที่มาเล่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าพี่เอ๋เรื่องนี้ทั้งน่ากลัวทั้งรู้สึกถึงความผูกพันระหว่างยายกับหลานสุดยอดมากเลยครับพี่เอ๋
<chuckles> ค่ะ
นะฮะ
เออขอบคุณค่ะครูบอล <chuckles>
โอ้ นะฮะแล้วก็ ในส่วนของแจนเองเนี่ยหลังทำพิธีเสร็จเนี่ยแจนก็ยังคงพกถุงผ้าซึ่งภายในก็ยังคงเป็นเส้นผมของยายทวดอยู่เนาะ
ค่ะไม่ใช่แทนค่ะผึ้งค่ะผึ้งยังพกถุงผ้าอยู่
อ๋อพึ่ง ขออภัยนะฮะเออๆๆเพราะว่าพึ่งเป็นหลานรักของคุณยายนั่นเอง
ค่ะ
โอ๊ยเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดีดีมากนะฮะอ้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ครับพี่เอ๋แหม ผมไม่รู้จะพูดอะไรอยากฟังพี่เอ๋เล่าเรื่องอีกยาวๆสักชั่วโมงหนึ่งฟังแล้วเพลินมาก <laughs> อ้าว
<chuckles> <chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เก็บมาถ่ายทอดนะครับจาก
ค่ะ
รุ่นน้องอีกคนหนึ่งนะเรื่องนี้ผ่านมาได้สัก14ปีครับทุกท่านครับที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือฮะเรื่องที่บอกว่ายายจ๋าหนูขอโทษนะเอาซะผมแบบโอ้โหหลุดไปในโลกจินตนาการของผมเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> <chuckles> ได้ค่ะได้ยินดีเสมอค่ะ
โอเค น่ารักที่สุดขอบพระคุณมากนะครับพี่เอ๋ ไว้มีโอกาสหน้าเราเจอกันครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ
ครับสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีคร บ
บ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ